สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง Beble Channel นะฮะวันนี้เกม Tokyo Ghoul Awakening นะฮะและวันนี้เซิร์ฟของผมก็เข้าวันที่ 15 แล้วนะฮะเป็นวันที่ นี่เลยครับ master หน้ากาก level skill up เพิ่ม buff ให้กับทั้งทีมนั่นก็คือยูตะ ยูต้าดูภาษาไทยแปลทุกคน ยูต้า master หน้ากากนะฮะเขาว่ากันว่าตัวนี้ต้องไม่จำเป็นต้องมีดาวก็ได้นะฮะหรือว่า1ดาวก็ได้นะคุณผู้ชมและทุกคนฮะผมมีตัวที่เก็บไว้อยู่70ใบด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะอยากได้สัก1ดาวนะคุณผู้ชมยูตะนะฮะ10ใบแรก10ใบแรกกูก็ แตก โอ้ห่างหายไปกันนานเฮ้ย มาหนึ่ง จะหลุดเลทหรือเปล่ายูตะ ยูตะ ยูตะ ไม่ใช่ยูตะในเรื่องจูจูไคเซ็นนะคุณผู้ชม <laughs> ยูต้า master หน้ากาก เดี๋ยว ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ10โลแรกก็ไปซะแล้ว หมา มันต้องหมาแหละเพื่อน ผมขอแค่ ดูก่อนนะทุกคนว่าผมจะเอาให้มันได้ตัวแรกก่อนนะฮะค่อยพูดว่าจะเอา1ดาวหรือเปล่า ทาโร่ นักสลายตัว นาตากาจิมะยาสุโนรินักสืบสำนึกสำนักทุยสำนึกสำนัก กลิ่นมีการเปลี่ยนแปลง เฮีย เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน เฮ้ยทุกคนเหลือจะเชื่อว่ะ20 โลออก แล้วผมได้ชูมาด้วยนะฮะ ชู1ดาวให้ดีมากนะคุณผู้ชมนี่ฮะ จะเพิ่มการโต้กลับ2ดาวก็ดีขึ้นก็คือมีโล่ให้กับทั้งทีมนั่นเอง โอ้โหนายยุตะ เชี่ย แล้วผมก็จัดของให้น้องยูตะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะคุณผู้ชม100นะการโจมตี100แล้วก็สายแท้งอีก100โอ้โห ไปอัพไปเลยมันชื่ออูตะหรือยูตะ ผมจำได้ว่าในเรื่องมันชื่ออูตะนะ เรามาดูที่ skill passive ของมันนะฮะสู้คนเดียวก็คือเมื่อสิ้นสุดรอบฝ่ายเราจะสร้าง damage ที่เท่ากับการโจมตี200ให้กับตัวละครศัตรูเมื่อศัตรูฝ่ายเราเหลือแค่ตนเองคนเดียวเท่านั้นตัวเองจะแทนที่ skill ด้วยสร้าง damage เท่ากับ 160% คูณด้วย level skill นะฮะทุกคนมาดูที่ skill 1ดาวนะฮะตีบวกความสามารถในการโจมตีก็คือเมื่อเริ่ม turn ฝ่ายเรานะครับจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการโจมตี 10% กับตนเองและสูงสุดเพิ่มขึ้นถึง 30% หลังจากถึงค่าสูงสุดใช่ไหมคุณผู้ชมจะลบเอฟเฟกต์ทั้งหมดเมื่อสิ้นสุดรอบหรือยูตะตายอุตะตายนะฮะผมว่าตัวนี้ ที่0ดาวก็เล่นได้นะฮะ แต่ถ้าจาก PVP แบบขั้นสูงสุดเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะต้อง3ดาวนะคุณผู้ชมทำให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ V และ debuff ทั้งหมดว้าวแม่งเถื่อนจัดเถื่อนโคตรโอเคทุกคนงั้นผมขอตัวไปปั้นน้องอูตะของเราก่อนนะฮะ
A few moments later.
แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ปั้นน้องอูตะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โหทุกคนเหนื่อยทุกคนใช้เวลาฟาร์มนานมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้ Arena Real Time ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าจะเอามาแทนน้องโทกะดีไหมทุกผู้ชม โทกะแค่3ดาวเองนะฮะ ไปอูตะลงไปเลย บันทึกขบวน เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ทีม PVP Real Time ของเราก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมคิดว่าผมอยากเปิดเพิ่มมากเลยคุณผู้ชม นี่ผมมี65ใบนะฮะผมคิดว่าผมจะสุ่มเพิ่มดีไหมผมอยากได้1ดาวอะ
อืม ใจเย็น
ที่เผลอไงล่ะ เกลือ นี่ฮะทุกคน ลองยาไป1ที ใจเย็นเว้ยใจเย็นใจเย็นอย่า ได้ทะลุงตัวไปมากกว่านี้เลยนะฮะ แต่ผมอยากได้1ดาวคุณผู้ชม อีกสักทีจะเป็นอะไรไป นะฮะ สักทีแล้วกันเนาะ เกลืออีกแล้ว นี่ไงฮะลองดีกับระบบ โดนซะเอง อีกสักทีจะเป็นอะไรไปแล้ว อีกสักที เดี๋ยว อีกสักที ไหนผม เปิดมาแล้ว50โลนะคุณผู้ชม ไม่มีแม้แต่กระทั่ง SSR สักกระตัว ไป หรือจะเชื่อ ตัวนี้มันต้องหลุดเลท 100% นะฮะ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบเลย ผมจำคำพูดอุตะไม่ได้ด้วยสิ ชิป ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว หมดความหวังนางน้ำตาลิน ไหนก็มาขนาดนี้นะคุณผู้ชม สุ่มไปครบ100โลนะฮะ มาหน่อย ไม่มา ซึ่งมาดูกันที่ว่า อูตะ โอเค เดี๋ยว100ได้2ตัว มันถือว่า คุ้มไหมคุณผู้ชม แล้วก็มาเปิด อันนี้ต่อนะฮะ ตัวสุ่ม ผมขอแค่ นักชิม ชูนั่นเองนะฮะ ไป ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า มึงใครเนี่ย และชูจริง ไอเวคนละชูกันเลย เดี๋ยวชูเหมือนกันมึงก็ชูเหมือนกัน ผมเพิ่งรู้ คือแม่งเหมือนคลิปที่แล้วเลยคุณผู้ชม100โลผมได้มา2ตัว1ดาวนะฮะ ซึ่งเหมือนเจ้าจูโซเลยคุณผู้ชม ซึ่งผมแนะนำนะทุกคนว่า ทุกตู้นะฮะควรสุ่มให้ได้1ตัวนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะเปิดกิจกรรมแผนการไต่ limited นะฮะ นี่ อย่างน้อยก็จะได้คริสตัลทะลวงสากลนะฮะคุณผู้ชมแม่งโคตรคุ้มซึ่ง <laughs> เราจะไปลองใน Arena Real Time กันนะครับ ตอนนี้พลังรบผมก็จะเจ้าอูตะมาพลังรบของผมก็ 436,901 นะฮะ ไปลุยกันแบบ real time ไป นี่นะคุณผู้ชม skill อูตะฮะแล้วก็ใช้ไปเลยจะเพิ่ม1ขั้นนะฮะ ให้กับการ์ดบนมือที่เราใช้โจมตีไปนะคุณผู้ชม ผมก็จะใช้ จูโซเปิดไปก่อน แล้วก็ ลิเซ ตามไปนะฮะ เอ้า ผมกดไม่ทันเหรอเนี่ย stun คาเนกิไปก่อนเลย ตอนนี้เจ้าตอสสาย คิดหนักมากว่าจะสวนมายังไง เขาตีอูตะผม stun อูตะแน่นอนดูทรงละ แล้วก็ตันคาเนกิผมด้วยโอ้ไม่ดันเพราะว่าผมมีโล่อยู่นะฮะ โอเค เจ้าทำกับข้าแบบนี้ ข้าจัดให้ โดยการเปิดลิเซก่อน และก็จูโซฟาดไปหนึ่งที แล้วก็จูโซฟาดไปอีกหนึ่งที คาเนกิด้องแน่นอนนะฮะ ตุบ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  เบิ้ล turn ไปอีกหนึ่งรอบ ตุบตุบ รุนแรงไหมล่ะรุนแรงไหมล่ะนี่นะคุณฝั่งเขาไม่มีอูตะนะฮะก็จะเสียเปรียบตรงนี้มากๆผมถึงบอกว่าอูตะเป็นตัวที่สำคัญ มากๆที่สุดในตอนนี้นะทั้งสาย PVP PVE นะคุณผู้ชม ไม่ต้องเปิดถึงขั้น1ดาวก็ได้นะเปิดแค่0ดาวก็เล่นได้แล้วนะฮะ และตัวสำรองของเขาคือชูนักชิมซึ่งเราต้องจัดการชูก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมี skill taunt นะฮะทั้งจัดการ stun เจ้าชูซึ่งเขาเปิด ultimate มาบุ้ม เท่าไหร่วะเนี่ย30,000 300,000 ชูตีมาอีก แล้วก็ติด taunt แน่นอนว่าอูตะเราถึงขั้น2สามารถอัพไพ่ในมือของเราทุกตัวนะฮะคุณผู้ชมแล้วผมก็จัดไปเลย มี skill เครื่องหมายความตายอยู่ผมก็จัด คาเนกิและก็ ultimate ไปเลย stun เจ้าชูไปนะฮะตึบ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 ตับตับตับ ล่วง ตุ้มโอ้โห ultimate ผมโคตรแรงแล้วก็อูตะสวนไป ตีผิดตัวมาหน่อยเพื่อนทำไมไม่ตีตัวขวา นี่ให้คนในมือแล้วก็เป็นการขั้น2และขั้น3เป็นที่เรียบร้อย โอ้โหอูตะนี่มันสำคัญจริงๆนี่ไม่ใช่อวยนะนี่ ไม่ใช่ตัวอวยแต่เป็นตัวสำคัญที่สุดในตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม เขาจะ stun อูตะผมนะฮะ ซึ่งคานิกิผมน่าติด stun ด้วย อ๋อ stun แค่อูตะ ไม่เป็นไร พี่จัดให้ นี่เน่ฟาดนอนๆไป ลงไป dance ซะ ไม่ต้องถึงมือ คานิกิกับลิเซนะฮะ แค่ โชโกะ จูโซโชโกะไม่ใช่หรอวะ นี่นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหและไปกันที่แมตช์สุดท้ายของเราเจอพลังใกล้เคียงกันด้วย นี้ตึงมือแน่นอนฮะ ผมได้เปิดก่อนและเขาโอ้โหฟูสีเขียว ซึ่งแน่นอนว่าอูตะผมจัดเลยผมต้อง stun อุ้ยอูตะ2ดาว ผมต้องจัดการเจ้า จูโซตัวแบกก่อนเลย นี่ไงเปิดไปที่การ์ดขั้น3ติดวีค ตั้ม ไม่ติดว่ะ มันไม่ใช่แพ้ทางผมลืม ไม่ตายด้วย แต่ตาหน้าแกตายแน่เพื่อนปึ๊บปึ๊บดูทรงแล้ว stun อูตาผมแน่นอน เรียบร้อย ไม่ได้อัพขั้น แต่แน่นอนว่าจูโซเขาลงไป dance ด้วยคาเนกิของผม และก็จูโซอะไร เบสคิโตะจะทำไหม ห้าวเราอะนี่เนี่ย ส่งสติกเกอร์มาเยอะๆเลยอ่ะน้อง นี่เนี่ย ยกนิ้วให้เลย นิ้วกลาง พูดเล่นนะฮะนิ้วโป้ง อ๋อคาเนกิเขาปิดท้ายนั่นเอง นี่เนี่ย ultimate ขาดมา400,000โอ้โหแรงจัด อย่าเพิ่งตายเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะ โอเค อัพขั้น ultimate และก็ยังไงยูตะเขาก็ตายอุตะเขาก็ตายผมว่า ใช้ลิเซปิดไปเลย นี่แน่ ตุ้ม ฟาด นี่แน่ฟาดไปละมึง ไม่ตายอีก ไม่ตายเหรอ เตรียมลงไป dance เลยเพื่อนเธอหน้าแต่เขาจะได้ ultimate และผมลงไป dance แทน อูตาผมลงไป dance เรียบร้อย และเรามีตัวเยอะกว่านะฮะซึ่ง ผมบอกให้เลยว่า
แกไม่รอดแน่
ชี้เป้า พลทหารเตรียมยิง Ultimate จัดไป ลงไป dance ซะเพื่อน โอเคนะคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ช่อง Beble นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป Tokyo Ghoul Awakening นะคุณผู้ชม ครั้งหน้าผมจะมาสุ่มอาริมะแสงดูว่า จะเกลือหรือเปล่า แต่อุตะผมว่าผมก็ ดวงกลางๆนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ถึงเวลาสุ่มก็ขอทุกคนเก็บเพชรเก็บตั๋วไว้สุ่มอูตะนะฮะ แค่0 ดาวก็เล่นได้แล้วนะคุณผู้ชม แล้วเจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับผม ขอทุกคนโชคดี